อ่าทุกคนเนาะมื้อนี้ก็กราบทักทายสบายดีคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ เอฟ ซี เนาะอ่าผู้ติดตามอ่าตู้ก้อนเนาะหรือว่าติดตามบ่าวศิลัดนั่นแหละมื้อนี้ก็มาเจอกับอ่าบ่าวศิลัดอยู่ที่หน้าตู้ก้อนคือเก่าทุกคนมื้อนี้อ่ามามื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีดีทุกคนหน้าตู้ก้อนมื้อนี้อ่ากกไม้กกตอกก็หลายห่มพัดลมพัดเย็นดีทุกคนเนาะอยู่หน้าเพิ่นนี่ <coughs> ตอนนี้ประตูเพิ่นก็อ่าเพิ่นแหละทุกคนเนาะพู้ไปย้ายงัวเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นไปย้ายงัวเนาะ นี่ก็รอบๆเนาะทุกคนเนาะเผื่อว่ามี เอฟ ซี อยากเบิ่งว่าเออแถวนาตุกอนนี่มีหยังแหน่เนาะอ่าเถียงนาเฮือนชานเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะอ่าอยู่พู้นแม่นจะเป็นเฮือนเพิ่นทุกคนเนาะหรือว่าเฮือนกับเถียงนานี่เป็นบ่อนเดียวกันทุกคนเนาะเพราะว่านาเพิ่นอยู่นี่อันนี้ก็เป็นนี่แหละทุกคนเนาะเป็นสวนเพิ่นหนองปลาเพิ่นนั่นน่ะพู้นน้ำสิท่วมแล้วหนองปลาเพิ่นก็ได้ส่วนนี้ก็มีเฮือนอีกหลังหนึ่งหั้นน่ะตุกอนเพิ่นก็ย่างอยู่นั่นทุกคนเนาะมีเฮือนอีกหลังหนึ่งเฮือนตู้ที่ว่าเออมีแบบแขกแบบคนไทบ้านเนาะมามาปัวนำเพิ่นหั้นนะแบบเป็นนั่นเป็นนี่บ่แบบของหูตาบ่เห็นหั้นนะอย่างเช่นแบบเออผีเข้าบ่ถูกของบ่จั่งซี้หั้นนะหลายคนก็มาปัวนำเพิ่นทุกคนก็เซาแล้วเมือแล้วเพิ่นว่าตอนนี้แต่ว่ารายละเอียดนั้นสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สิได้เข้าไปถามตู้ก้อนอีกเพิ่มเติมหั้นแหละเนาะว่าอ่าเป็นแนวใดทุกคนเนาะอ่าแล้วก็ตู้ก้อนเราก็สิมีเรื่องหยังแหน่มาเล่าให้มาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกมื้อนี้ทุกคนก็ติดตามไปนำกันนี่แหละทุกคนเนาะสิเป็นแนวใดก็ได้นี่แหละทุกคนเนาะอันนี้ก็คืออ่าบ้านหรือว่าเรือนของตู้ก้อนนั่นแหละทุกคนเนาะตอนนี้ก็อันนี้จะแม่นรถจักรของพ่อตู้ตัวนี้ <laughs> เพื่อว่า เอฟ ซี เนาะอยากรู้อยากเห็นหั้นนะมายามใดเห็นแต่อันถ่ายแต่ตู้ก้อนว่ะบ่เห็นถ่ายรีวิวบ้านเรือนชานช่องเพิ่นแหน่เป็นแนวใดเนาะอ่ามีหยังแหน่นี่นะเพิ่นก็มีเป็ดมีไก่คือเพิ่นว่าแหละทุกคนเนาะอืมอันนี้ก็คือน้องปลาเพิ่นทุกคนน้ำสิท่วมแล้วน้องปลาเพิ่นนี่เนี่ยมาแล้วทุกคนมาแล้วทุกก้อนมาแล้ว
อันนั้นรถนั่น
หาก็มาฮอดนี่ได้
บัดรถนั่นมาฮอดเชโนนี่มีเท่าไหร่แล้วให้หมอนั้นจ่าย
ตุกก้อนมาแล้วทุกคน
แล้วก็ให้มันอีกสองแสนให้มันซื้อกินมานำทาง
อืม
มาฮอดคิวรถแล้ว
ตู้ก่อนมาแต่ใหญ่หัวเพิ่นเว้าเลยเด้เนาะ
แล้วว่าให้มันโทรหาข่อยข่อยจะเอาไปเอา
ไผสิมาพ่อตู้
ฮะ
ไผสิมาไปเอานะ
เอากับผู้ชาวเว่ากันนั่นแหล้วผู้ไม่อีกแล้วนี่นั่น
โอ้ ผู้ใหม่อีกเลย
เออ
ผู้ใหม่มาอีแล้ว
ไปไปพ่อตู้ไป
ผู้ไม่มาอีกแล้วมืออื่นนี่
ว้าผู้เก่านั้นยังไม่ทันมาผู้ใหม่มาต่ออี
อืม
ว้าดอกประตู
ผู้ใหม่เนี่ยอยากได้เงินนั่นถ้ารถเลยสิพักไปให้มื้อนี้
มีของใหม่เลย
เพิ่นสิมามื้อนี้บ่หรือว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมานะมื้อนี้เลยบ่
พักไปให้เรานะ มื้ออื่นแล้วว่าสิมามื้ออื่น
มื้ออื่นเออ
แต่ว่าภาคนั้นเขาสิพากไปให้มื้อนี้หากมีคนมีคนเอาไปให้เพิ่นเขาสิโทรให้พังนำกัน
อืม
โดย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 
โดยโดย เอาประตูเอา
พังนำกันแหละหมอนะ
ยามีแหงมาแต่ใหญ่งู
เออหมออัน หมอที่ไปภาคนั่นหมอนินนั่นหากก่อนนี่ก็กับหมอนิน
อืมมีแต่
อืม
ภาค
ลาวเนาะหาให้เนาะ
เออภาครุ่นนั่นก็กับหมอนินหมอนินก็เอาไปให้แล้วก็แล้วเลยไปแล้วว่าว่าบ่ได้ว่าว่าภาคไปให้ค่ารถ
อืม
ค่อยขอนำลาวว่ะ
เอาแล้ว
อันนี้บอลมันเป็นนั่น
บัดได้
เออ
บ่ได้ยากดอกอันคนเขาเบี้ยนไปนั่นนะ
เงินแล้ว บัดได้เงินแล้วเนาะ
เวียนไปเวียนมาเนาะ
เออแล้วยามันอันบัดอีนี่อีกก็มันสิขอว่าสิโทรถามมันก็
เอามันเป็นเพลอเนี่ย
เจ้าขอบ่เลยว่าเจ้าสิเอาอันเงินนี่ไปให้อันค่ารถเขาคันว่าขอก็ว่าขอมันว่าเดี๋ยวนี้น่ะกำลังเก็บหอยมันสิเอามาให้กินอยู่พี่น่ะ
อืม ประตูบัตรนี่
มันเว้าน่ะนะ
ประตูบัตรประตูบัตร
หักแต่เออฮะขอบใจหลายแต่ค่อยเชื่อหักเป็นเครื่องๆกลางๆนะแต่ว่าให้เชื่อแท้นะก็บ่ได้เชื่อมันดอก
เออ ห้าสิบห้าสิบเนาะว่าง่ายกะ
โดย
ห้าสิบห้าสิบ
อืมเอาท
นี่แหละเบุอร์มันนี่
กคนเลย ลองเบิ่งประตูลองเบิ่ง
เบอร์อ่าสิลองเบิ่งสิถามให้หมู่เจ้าอย่างนี้นำ
สิได้เมียมาอยู่นำอีกแล้วบัดนี้
คนเก่ายังไม่มาคนใหม่มาต่อเนาะ
กันนี่
ไผไผก็ได้นะเวลาใหม่หรือเก่าก็อย่านะขอแต่มาน่ะนี่
บ่แล้วอัน
มาไปไวๆนะพ่อตุ๊
กับผู้เก่าอัน
อืม
ให้ค่อยไปเอาอยู่ปากเชหั่นแหละอันนี้นะ
เออ
บ่โทรบ่นั่นนะว่านี่
เออเทื่อที่หนึ่งก็เทื่อที่หนึ่งอันนั้นแม่นบ่เทื่อที่สองให้ไปลัดอยู่คิวรถ
อะไรนี่บ่
ข่อยก็แข่งผลแข่งอันนั้นหมู่เจ้าไปถ่ายทอดข่อยในเฮือนนั่นแม่
อืม
อืม
ไข่หั่นเด้มื้อนั้นนั่นข่อย
เออ
เออ
ไปลัดเอามันนั่น
แต่ว่าอันนี้นะเพิ่น
มันก็บ่มา
เออ
มันว่าว่ามันมาฮอดหันฮอดหันแล้วมันกลับคืนว่าพอมันตกอัน
กุฏิ
กุฏิ
กุฏิคายแขนหักนั่น
แต่บัดนี้นะจะมาแท้บ่บัดนี้นะ
เอามันก็ว่าสิมาแท้หั่นแหล้ว
ห้าสิบห้าสิบอีกยังบ่เห็นหน้า
อืมฮะ
เออก็พังเมืองแล้วมันมาก็เห็นแล้วมื้ออื่น
เนาะ
เจ้าคือพาโอนแท้ประตู
ก็มันมันบ่มาก็
โอ้มื้ออื่นเนาะตู้เนาะมาน่ะเนาะ
ฮะ
มามื้ออื่นนี่บ่
เขามื้ออื่นแล้วพากเงินไปให้มื้อนี้แหละ
เจ้าอย่าพาเออทางอันผู้ติดต่อเจ้าหันบ่หรือว่าพาโดยตรงโลด
อืม
ฝากไปให้หมอต่อและหมอนินนั่นแหละ
อื
หลายปานใดพ่อตุสิฝากไปให้เขานี่
ม
แต่ค่ารถมันแต่บ้านมันน่ะออกไปอันใช้คิวรถน่ะแปดสิบพันราคารถน่ะค่อยให้ใช้สองแสน
โอ้ อืมเผื่อไว้เนาะ
อืม
เออเพื่อกินเพื่อหย่ำ
เผื่อมานำทุ่งนำทางบ่
อืมได้อยู่บ่
ของมันนั่น
อืมๆๆ
นี่มันแหละนี่
โดย
เออโทรเอาโทรเบิ่งโทรเบิ่งสิมาแท้บ่
ค่อยโทรใช่นี่ พังเบิ่งนี่
ให้คักแน่เดะ
ผู้สาวได้บัดเนาะ
ฮัลโหลอันละค่อยที่ผากไปให้ตอนบ่ายโมงนี่แหละผากไปให้หมอนินเลยให้หมอนินผากให้เจ้าเด้อสิให้เจ้าสองแสนได้เออให้เจ้าสองแสนละมื้ออื่นเช้าแล้วให้เจ้าออกมาแต่เช้าให้หมอนินชื่อปีรถให้เจ้าแล้วเจ้าขึ้นรถกันตู้นั่นมาแต่มาโลดมาหาข่อยนั่นมันสิเอาให้มันเอาเอาเงินนั่นอันชื่อกินน้ำทางให้เจ้าอีกเด้อฮะปิดไปละ
น่ะ นั่นเลย
โทรศัพท์นั้นมาฮอดข่อยนี่คือสิถือเขียงโลดล่ะแนวใดก็แนวโลดล่ะ
เป็นนำโทรศัพท์บ่ ห้องสิเคียงเนาะมันยากซ่าเด้อประตูเนาะโทรยากอีหลีโทรศัพท์ก็ได้
อืม
โดย
เว้ากันอยู่บ่ว่าบ่ตัดพุดบ่เดียว
อ่า
สิบ่สมหวังนำโทรศัพท์เป็นเหตุนี่ล่ะบัดนี้
สัญญาณเพิ่นบ่ดีเนาะทางพุ่นน่ะบ่ดี
เนาะสังเกตได้กันนำโทรศัพท์
เนาะ
แม่น
เป็นได้ซะแบตเสื่อมบ่เนาะหรือว่าเครื่องหน่วยคือ
บาดอันนั้นอันนั้นอันนั้นแหละ อันก้อนไผ่นั่น
มันก็แบตมันหั้นเนาะ
อืม
เสื่อม
อ่าน
เอา
อ่ายังบ่ว่าง
อืม
เรากำลังโทรมาหาเจ้าว่าจัก
จักว่าซ้ายบ่วางเนี่ยเนาะเมื่อกี้
ใช่
ตัด
นี้ตัดไป
บ่ว่าง
สาย
เออ
คันเฮาถามว่าเป็นหยังชายบ่ว่างเจ้าไผโทรมาหาข่อยข่อยโทรหาอีพ่อโทรมันโทรกลับเลยเด้อ
หรือว่าโทรตามกัน
สายสายต่ำกัน <laughs> สายต่ำกันนะ
สายสายตำกัน ตำกันอยู่หัวปักเซ
ฮัลโหล
ตำกันว่าติตำตำกันอยู่ครัววะ
อ่านตัดออกเลยเด้หั่น
โทรเสียมาเอง
อืมตัดอีกแล้วติ อะไร
โอ้ยแต่มันทรมานนำอีนี่เด้
เนาะ
สรุปว่าแนวเลยเด้เนาะพ่อตู้ สรุปว่าเยอะพ่อตู้ไปลัดเอาบ่หรือว่าแนวเลย
หั่นยังบ่ว่างอีก
สายตำกันตู่สายตำกัน
ตามกันแล้วบัด
เดี๋ยวก็ยังบ่ว่าง
เมื่อเพิ่นโทรปุ๊บแล้วก็ตัดปุ๊บนะซับเพิ่นนี่เนาะ
ใช่เจ้าเมื่อผากให้ข่อยข่อยสิเอาเบอร์โทรนี่เขียนเบอร์โทรให้เจ้า
เลขบัญชีเขาให้เจ้าแล้วบ่เลขบัญชี
บ่
โอน
อ้าวฝากไว้ได้ซะ
โอนผ่านเบอร์โทรบ่
ให้เขาผากมาหานกันชงให้รู้แล้วว่าบัญชียากหยัง
บัญชีเขาทะละทลายพอตู้บ่เดือหายพอตู้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่บ่ทันได้ให้
อืมพอตู้จะเอาเบอร์โทรให้ข้อย
เออเอาเบอร์โทรเขานี่ให้เขาเขาให้เขาแหละเจ้าโทรหาเขา
ข้อยโทรถามเขาเนาะ อืมฝาก
และให้เขาผากเลขบัญชีมาให้เจ้า
โอ
อ้ยู่ห้านบ่ส่งหั่นน่ะ
โอ้
ฮัลโหล ฮะ เออสิบสองโมงแล้วหัก อัน ข่อยยังบ่ได้เข้าไปภาคเดี๋ยวนี้นั่น หา ฮะ เออเข้าไปนั่นแหล้วหักแต่ว่าให้เจ้าอันเอาเลขบัญชีส่งมาให้เด้อบัดเวลาโทรหาเจ้าเด้อ ข่อยข่อยนำบ่ได้เข้าไปข่อยสิให้หลานเข้าไปผากให้เดี๋ยวนี้นั่นแปลว่าเขาโทรหาเจ้าแหละบ่แม่นเบอร์นี้ไดเบอร์เขาเด้ แล้วให้เจ้าอันส่งเลขบัญชีมาให้แล้วให้เขาผากให้เด้อ เออเออเออข่อยผากแล้วบ่ยากดอกข่อยสิผากให้หมอนิน หมอนินหมอนินแล้วส่งให้เจ้า เออเมื่อเช้าแล้วให้เจ้าออกมาแต่เช้ามันทันรถตู้เข้าใจบ่ คันเจ้าไปเฮ็ดอีกคือเก่าน่ะบ่ได้มาว่าน่ะค่อยฮอดเฮือนเจ้าโลดบาดนี้นั่น กับหมอนินนั่น ฮะ ห่านผิดแล้วหั่น
เลย
แสดงว่า
เขาบ่ตัวตู้เขาเว้าแท้นี่บ่ได้นี่
คันคันตัวบาดนี้ค่อยสิฮอดเฮือนมันอีหลีได
เอาเด้อตัวเนาะ
ค่อยเอาหมอนินนำหมอนินฮู้จักอยู่ในเฮือนมัน
อืม
หมอค่อยสิพากไปให้เบิ่งค่อยสิโทรหาหมอนี่ก่อน
เอาให้ทันเอาให้แพ้เขาโลดนะเขาสิตั๋วนะ
อืมบัดนี้มันสิบ่แพ้
บ่แม่นเขาตัวเอาเงินเจ้าซื่อบ่
ตัวก็ตัวนะเงินนำช่องแสน
อืม
รอบซองน่ะคือสิบ่ตัวหรอกเนาะตัว
เออ
โอ้
ชื่อเบียร์บ่พอลางฉับ
เออ
โซโซเสีย
สิได้
บ่เป็นหยังเนาะโชว์เสีย
ตู้เนาะโซเสียเนาะ
เออโชเชียแล้ว
อื
น้ำลายเพียงช้ำนั่น
ม แลกกับได้เมียเนาะตู้เนาะ
จะตายแบบเป็นการลงทุนหั้นนะ
โดย
<laughs>
แต่นี้มันเว้า
อยากได้ต้องยอมลงทุนเนาะ
เป็นเว้านั่นด้วย
เออลงทุนมังกรเด้
เออ
ฟังเว้านี่มัน
กำไรนี่สิได้น้อยได้หลายก็เบิ่งฟังไปก่อน
มันอยากได้เงินเฮาซื่อๆก็ให้มันเอาซะเท่านั้นมันก็เว้ากันกับโมนินอยู่เด้มันว่าข่อยก็บ่หวังดอกยัน
โดย
หมู่ป้อยหมู่ด่าได้มันว่า
อืม
มันเว้าน่ะ
โดย
กันว่าคนชินธรรมแท้นั่น อันนี้หมอนี่แหละสิพากให้หมอนี่แหละ อันนี้เด้ออันเต็งน่ะบ่ได้ออกไปล่ะให้อันเต็งที่ให้หลานเต็งออกไปผากให้โตอันเงินให้อีนั่นนั่น และ เขาชงอันเบอร์ไปแล้วให้โตอัน เอาเลขบัญชีให้เขาเด้อให้เขาผากให้เด้อ มันนี่แหละบ่เกินแน่บ่ายโมงหนึ่งโมงไปเลยแหละคันว่าอันนั้นก็ดีเด้อ และภาคแล้วให้โตให้มันนั่นเต็งที่ภาคห้าแสน ยิน ยินบ่บ่ เต็งที่ภาคให้โตนะห้าแสนแล้วเอาให้มันนั่นออกมาแต่บ้านนั่นมาหาคิวรถนั่นลักแปดนั่นให้มันสองแสนเด้อ ให้มันสองแสนแล้วบ้านนี้ล่ะให้โตชื่ออัน ปี้รถนั่น ปี้รถสิมาเชโนน่ะให้มันนั่นแสนห้า เข้าใจ และบ้านนี้ล่ะ บ้าเฮ้ยบ่ได้ดอกสิภาคหกแสนซะ หกแสนหกแสนเด้อ ห้าแสนยามมันบ่พอนะมันจะให้โตใช้น้ำมันรถแน่เมื่ออันนี้
เพิ่มไปเลยตัวนี้เนาะ
และบ้านนี้ล่ะเบิดทั้งมวลนั่นให้
เก่าเกนะเกทับ
ให้โตอันชื่อเปรถให้มันนั่นแสนห้าและมันเป็นสามแสนห้าแม่นบ่ เออสามแสนห้าแล้วบ้านนี้ล่ะเอาให้มันนั่นแสนหนึ่งก็ได้ แล้วแต่โต อันให้มันให้มันชื่อกินน้ำมาน้ำทางนั่น อันช่วยให้มันหลายหลาย ให้แสนหนึ่งก็ได้ และ เหลือหันแหละให้ตัวอันชื่อน้ำมันใช้รถตัวเมื่อเด้อ ให้ตัวพระให้ตัวชงมันขึ้นรถซะก่อนไหนกันว่ามันบ่ขึ้นรถขึ้นหยังแล้วโตช่วยไปให้มันได้เด้อเงินนั่นเด้อ เออเอออ๋อนั่นแหละเต็งที่ ให้ให้ให้เขาลงไปโทรหาโตแหละเบอร์โตนี่แหละ ให้โตชงเลขบัญชีมาให้โลดนี่นี่น่ะเด้อเออเออ อ่าเท่านี้แหละเต็งบอกแล้วบอกมันนั่น บ่บ่ได้ก็จำเป็นแล้วขอเสียตังค์อันอันนั้นละ
เกทับอีกบ่บาทในตู้
ฮะ
ทับอีกบ่บาทเนี่ยเพิ่มเป็นหกแสนเนาะ ตอนแรกว่าสามแสนบ่สองแสนบัดนี้เป็นหกแสนเนาะห้าแสนเนาะ
ห้าแสน
เอาหกแสนและพระที่ภาคไปให้มันนี่ได้
เพื่อเพื่อเนาะ
แปลว่ามันออกมาแต่บ้านมันนั่นแปดสิบพันกีบ
โดยโดย
บัดนี้เงินสองแสนมันก็เยอะอยู่แสนเช้าแม่นบ่
โดย
แสนเช้าบัดนี้แหละ ออกมาฮอดนี่แหละให้หมอนี่น่ะไปชื่อบัตรรถให้มันปีรถให้มันบัดนี้
อืม โดยโดย
แสนห้า เงินอันในหกแสนนี่นะ แสนห้าแล้วบัดนี้มันก็เป็นอัน สามแสนห้าแม่นบ่
โดยแม่นแหละ
ให้มันนั่นมันก็ยังเหลืออยู่สองแสนห้า เงินหกแสนนั่น เข้าใจแล้ววะ
โดยโดย
บัดนี้ละให้มันแสนหนึ่ง อ่า
ให้กินมานำทางบ่
แล้วโมนี้น่ะเอาให้ค่าน้ำมันมันนั่นแสนห้า
แม่น
หรือว่ามันสิให้เท่าใดก็แล้วแต่มัน เออชั้นๆนะโชเชียโชได้แหละเงินนำสำนานหนนาเฮาก็ดี
โดย
ผมหันก็ พูดบัตรให้เดี๋ยวนี้นั่นเฮ็ดไปยังถามนั่นข่อยยังหาหอยข่อยสิเอาหอยน่ะไปให้เจ้ากิน
บัดคนนั่นได้สัพตู
เออ คนใด
คนที่ว่าจะมาหาเจ้ามวนพัดนี่
ผู้ใด
เอามือเจ้าโทรหามือนั่นแหละ
เอออันนั้นนั่นมันว่าวัน วันประหัสผุนกะยามันมันมาก็สิเอาชองเอาชามเอานะนี่นี่
<laughs> แล
แล้ว
้ว
ไผมาก็สิเอาเจ้า
แต่ตู้
เออ
ลาน้อยมาก็สิเอาอีก
โอ้
ป้า
สิแต่งเอามันเบิด
มาก่อนแม่นใดก่อนเนาะตู้เนาะ
บ่แม่นสิเอาละล่าได้สิแต่งเอาเบิด
สาว
มาก็มา
ผู้นี้เท่าไหร่
น้อยก็อย่าแต่ง
ลึกอีหลีเนี่ย
ขาดอง สิเอาให้ผู้นี้ ผู้นั้นหลายปานใด
อืม
เท่านั้นขาดองสิเอาให้ผู้นั้น
ป
อ้อ
อืมโต
าตะ
มันสิเบิดหลายปานใด
โดย
มาพร้อมกันก็เอาพร้อมกันเลยบ่ตุ
เอาพร้อมกันโลด
แม่ไม่เติบอยู่ทุกคนเลย
แล้ว
น้องชายว่าเอาจักห้าคนนี่เพื่อเพื่อมันเมื่อว่าซั่นเออเออเออว่ะอ่ะขอบใจหลายเพื่อมันเมื่อว่ะ
ปา ตะ น้องชายก็สนับสนุนเลยเนาะ
เฮ็ดได้ไดฉัน
โดย
บ่แม่นว่าอันนั้นดอก อ๋อขอบใจ สิเอามันก็คักเอาชมใจบัดนี้อย่างนี้เขาว่าอีนั่นหาก็ความมาแต่พุ่นอยากมาเอาเจ้า
เออ
คนนาประคานี่มาโลด
โอ้ เนาะ
เอาอีเนาะ
เออสิเอาอีกเอาวาง
ป้า
อืม
ห้าหกคนนะ ไล่มันผู้ชาย
<laughs> เอามาอยู่กันบัดเดียวเลยประตูเนาะ
คือว่า อี
ดี
โดยโดย
นี่เมื่อปะโลดปะมันเมื่อโลดมันเอาขดองนะเมื่อโลดเมื่อ
จังซี่ก็ต้องเฮ็ดเฮือนหลาย
อืม
หาพ่อตัวเด้อ
หลังแล้วแบบนี้ตู้เอ้ย
อืม
โดย
ขอแต่ว่าให้มันฮอดพ่อมันแล้วโอเคโลดนะเดี๋ยวนี้นะ
หลังเดียวน่ะบ่ได้ได้สองหลังนี่
โดย
คันมันเมื่อก็ดี ครับผู้ใดอยู่นั่นนี่ก็สิให้มันกินมันยำอยู่นี่ เออจนเบิด
อืม
ปีใดปีใดก็อย่ามัน
ป
แบบว่าเอาห
คันมันอยู่นั่น
าด
ลายคนเนี่ยดีแบบหนึงเนาะตู้เนาะกันไว้เนาะ
เอ้าเพื่อเมียนเด้เออ
เออเพื่อเมียนอะไรกันเมียน
<laughs>
เพื่อเมียนเพื่อมันหนีฮะแล้ว
ยังวะ
เนาะเพิ่นก็เจ้าเมื่อเนาะ
เออแม่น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 โอ้
เออบ่แม่นว่าเพื่อหยังดอกอันนี้นะ
อืม
ความคิดเราดีเลยตัวนี้นะคือพร้อม
เอาแล้ว
โดย
พร้อม
ของมาผู้เดียวบัดเมื่อแล้วมิดชะม้อยซะบ่มีไผใช้บ่มีไผหยัง
แม่นแม่นแม่น
เอาบาทเดียวซี่แล้วเนาะบาดนี้
แม่นแม่นแม่น
เอาโลดชาวชันสิเอาสิเอาชาวชันอีก
ปลาตัวเพิ่มนี่ห้าอีเกล่มทับ
หลายไปได้ชาวชันอย่างนี้ขาดองอันตู้พายให้นั่น เท่าไรก็ห้าห้าสิบล้านบ่เท่าไรตู้พายเว้ากับชาวชัน
ห้าสิบล้านคำสองบาทงัวสองโต
ชาวชันได้
แม่น
เออ คือเราว่าว่า เท่าไรก็ทอดช่องฉลึงคือว่าฉันมันหยังเท่าไรก็
แม่นแม่นแม่น
เออ
ถอกก่อนสองสลึง
พอตู้ก็จะเต็มไปทอดเนาะก็ทำนั่นเนาะ
คอยเชียวไปทอดมันเบิด
บาทเดียวเนาะประตู
เออแล้วคอยสิชันยาเมียนบาดนี่นั่น
เออ
อืม
ถ้ามาแล้วนั่น เมื่อแล้วคอยเอากู้คืนเบิดบาดนี่นะ
อืม
อันทูทูอัน
อืม
อันที่ว่าคอยอันอันนั้นเมียนนั่น
โดย
อืม
คาดอันอันนั้นเมียนคอยสิเช่นฮอดเมืองฮอดแขวงพุ่นบาดนี่นะ
ว้
อืม
อันเมียผู้ที่มาบาดนี้ได้
าตัว
อืมโดยโดย
ถ้าว่ามันไป มีอ้ายมันผู้เป็นเป็นลักพยานสามคนนั่นคาถาบ่ทันเราคอยเอาน้ำพยานบาดนี้
อืม
คันเขาหับในนั้นเราก็สิเอาเท่าใดก็สิแต่ง
โดย
โดยโดย
เมียผู้นี้นะ
อืม
เมื่อบ่มีเหตุผลอย่างอันใด
โดย
คันว่าค่อยเตะค่อยตีค่อยให้ไล่หานพานนี้นั่นเอาไปเลยโลดค่อยเสียเติมให้อีก
โดย
บ่ยากเนาะตอนนั้นเนาะ
ที่ความความคาดหมายกันนั่น
อืม
ถ้าว่ามาเมื่อบ่มีเหตุผลนั้นค่อยกู้คืนมาเบิด
อืม
สมมุติขดองห้าสิบล้านเนาะ
โดย
คำสองบาทค่อยทอดไปแล้วค่อยเอาร้อยล้านคำสี่บาทคืนมา
อืม
หาข่อยรับบ่รับแต่เช่นกันโลด
โดย
ถ้าบ่รับแล้วก็โอเคบ่เชงยักกีบโลด
อืม อืม
โดย
มันสิมานอนนับชามปีก็อย่ามันข่อยสิว่ายักกีบเอาแจ้งโลดได้บาทนี้ได้
โดย
เนาะ
ข่อยสิ